ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่
เรื่องเด่นเล่นใหญ่
อ้าวเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะ
ค่ะ
วันนี้วันจันทร์นะครับ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อยู่กับผมออฟชัยนนท์ครับ
ค่ะ และกระติ๊บค่ะ
ครับผมอ้าววันนี้มาอัปเดตหลายเรื่องราวนะครับที่จะมาอัปเดตกันนะฮะเริ่มต้นเรื่องแรกเนี่ยคุณผู้ชมยังจำยายแขมได้อยู่ไหม
ค่ะ
ยายแขมเนี่ยไปรำมโนราต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวันที่พลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่ที่จังหวัดกระบี่ทำเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเขาออกมายอมรับแล้วว่าเป็นคอนเทนต์พ่อค้าคนหนึ่งเทน้ำเต้าหู้ที่เหลือทิ้งลงไปในท่อมีคนไปท้วงบอกเฮ้ยจะดีเหรอพ่อค้าบอกก็ของเหลวไงท่อจะตันได้ยังไงล่าสุดต้องออกมาขอโทษพร้อมลบคลิปเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อในรายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ครับ
เรื่องเด่นเล่นใหญ่ค่ะ
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอมช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน
มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ใหม่ Wall's Bites Time ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อยกับไอศครีมวานิลาและคาราเมล เคลือบช็อกโกแลต พร้อมถั่วกรุบกรอบ ใหม่ Wall's Bites Time แล้วแก๊งคุณล่ะแชร์ยังไง
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
ฉันอยากเห็นสายรุ้งของฉันอีกครั้งนะ ไม่ภาคมันตายไปแล้ว
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว เมื่อสายฝนหยุดโหมกระหน่ำสายรุ้งเส้นนี้จะนำพาเขาและเธอกลับมาเจอกัน
ผมกลับมาเพื่อทำให้คุณนึกถึงเจ้าภาคมันอีกทำให้คุณทุรนทุราย เพื่อทำให้คุณไม่มีความสุขรู้ไว้ซะด้วย
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศสี่ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม อร่อย คนอร์
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจ วาสลีน
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
กลับมาสนุกกันต่อค่ะกับรายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ค่ะอย่างที่คุณออฟเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
มี พ่อค้าน้ำเต้าหู้คนหนึ่ง
ครับ
อยากจะทำคอนเทนต์นะคะ แต่กลับกลายเป็นดราม่าขึ้นมา เพราะว่าเจ้าตัวนะคะ ดันเอาน้ำเต้าหู้ที่ขายไม่หมดนะคะ เททิ้งท่อระบายนะคะ งานนี้แทนที่จะเป็นคำชมกลับมีเสียงสวดด่ากันยับเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
โดยในคลิปนี้นะคะเป็นที่
นี่